สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำหมูผัดพริกหยวกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็หั่นผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเตรียม ผักนะคะ แล้วก็หั่นหมู แล้วก็เดี๋ยวจะไปปรุงรสกันนะคะ พอปรุงรสเสร็จเนี่ย ก็จะไปผัดอีกทีนึง ต่อไปก็นี่ก็ใส่กระเทียมกับหมูเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้องทอดก่อน ให้น้ำมันมันออก ตอนนี้เราก็ปรุงรสแล้วนะคะ เป็นเกลือ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูว่าหมูสุกหรือยัง พอสุกแล้วเราก็จะใส่ผักเข้าไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ผักลงไป ตอนนี้เราก็ใส่พริกหยวกเข้าไปแล้วนะคะ เดือดๆเลยค่ะ จะมีพริกหยวกหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็หมูสามชั้น เดี๋ยวขอทำให้มันสุกก่อนนะคะ นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักขึ้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ ใส่จานน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
หัวไม่รู้
ผัดพริกหยวกหมูสามชั้น ลองไปทำกินดูนะคะ